น้องวันนี้มาซื้อยาอย่างเจ้า
ยาสตรี
อ๋อวันท่านตีเอ๊ะคุณคุณว่าลูกแหมอำเภอหนึ่งมาหาปีมันก็
เจ้า
อ๋อเล่าวันท่านเจ็บต้องเม้นเนาะ
เจ้าวันนั้นน้องซื้อไปแล้วรู้สึกว่ากินแล้วสองสามวันมันอาการมันดีขึ้นนะเจ้า
อ๋อไหนลองเล่าให้ฟังซิว่ามันดีขึ้นจะได้หรอ
กะก่อนที่น้องจะเป็นประจำเดือนเนาะน้องเจ็บท้องน้อยจะอีนี่แล้วก็ น้องก็เลยแบบมีคนแนะนำมาว่าให้มาซื้อยาที่
อ่า
ร้านขายยานี่เจ้าเนาะ
อ่าร้านร้านร้านขายยาชื่อว่ายัง เฌอเอมเภสัชค่ะ
เจ้า <laughs> เจ้าเปิ้นว่ามันมียาแก้ปวดหน่วงท้องน้อยอยู่เป็นสมุนไพรจะอีน่ะเจ้าน้องก็เลย
<laughs> อ่า อ่า
น้องก็เลยมาซื้อลองมาซื้อดูแล้วก็ซื้อไป ลองกินสักสองสามวันอาการมันดีขึ้นอาการปวดท้องน้อยหน่วงๆนะก็บ่มีแล้วเจ้า
โอ้
ก็เลยกลับมาซื้อซ้ำแหม
โอ้ เราถ้าจะอี้มีไข่ที่ว่าเจ็บต้องเมนอย่างตัวเองเนี่ยอยากจะให้เขามีความรู้สึกอย่างกันนี่ก็
เจ้าก็อยากให้เปิ้นลองกินดูเนาะเผื่ออาจจะ
อ่า
หายหรืออาการดีขึ้นแต่ก็อาการดีขึ้นกล่องแรกก็ดีแล้วเจ้า
โอ้โหอันนี้กองแรกนี่กินไปแค่สิบห้าวันเองเหรอเนี่ย
เจ้า
โอ้สุดยอดเลย
สองสามวันก็มีอาการรู้สึกว่าดีขึ้นเจ้าก่อนจะเป็นประจำเดือนน่ะ
อืม โอ้ยินดีตัวน่ะเจ้า
เจ้าก็เลยกลับมาซื้อนี่
เจ้าข้าเจ้าเภสัชเอ็มเนี่ยเป็นคนรักษาคนเนาะก็คือเขารักษาแบบองค์รวมเขาก็จะอู้ให้ฟังเหมือนกับครั้งแรกอะที่ป้าว่าเออจะอันจะอีนะเออลูกค้าก็ต้องไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยนะอีเนี่ยเพราะว่าการที่ว่าเอ้ยถ้าเขาเจ็บต้องเป็นอิดอิดออดออดแทนที่ว่าจะยากการได้เต็มร้อยเนาะเมียก็อุ้มร้องห้องหน้าหิวหน้าหมวดเดี๋ยวขวาก็ว่าบอกหน้าหิวหน้าหมวดอย่างมันได้เนาะกินข้าวกับปลาลำมาเนาะ
เจ้า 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 เจ้า
<laughs> โดยโดยรวมก็โอเคแฮปปี้เนาะ
เจ้า
โอ้สุดยอดเลยขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้า